หัวเวียนหัวไหม
ไม่เป็นครับไม่ไปไม่ปวดครับ
ไม่เป็นไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ถือว่าหายหรือยังคะคุณตา
หายไปแล้วครับ
คือตอนแกล้มล้มเข้าโรงพยาบาลเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แกแกเวียนหัวแกก็บ่นแกเวียนเวียนหน้ามืด
อ๋อก็
แกบอกขนาดนี้ครับ
จะวูบไปเลยแล้วก็บ้านก็จะหมุนหมุนหมุนเลยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนั้น มันไม่หยุดแล้ว เราก็หลับตาลงอย่างเดียวเลยถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะจะมีอาการที่
อืม
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะตอนนั้นก็คือนอนอย่างเดียว
อ๋อ มันเป็นยังไง
อาการที่เวียนหัวนะคะครั้งแรกที่เป็นหนักเลย พี่น้อยก็ เวลาเราตื่นนอนมาเราจะเปลี่ยนท่าเขาเรียกว่าพลิกตัวนะคะ มันก็จะวูบไปเลยแล้วก็บ้านก็จะหมุนหมุนหมุนเลยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนั้น มันไม่หยุดแล้ว เราก็หลับตาลงอย่างเดียวเลยถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะจะมีอาการที่
อืม
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะตอนนั้นก็คือนอนอย่างเดียวนอนท่านั้นเลยค่ะ
อ๋อ
แต่พอดีว่ามีแฟนเขาอยู่ข้างๆเขาก็ มาช่วยนำส่งโรงพยาบาลค่ะเป็นหนักคือสามรอบแล้วค่ะ
ช่วย อ๋อ อ๋อ คืออาการ
อาการบ้านหมุน
วูบบ้านหมุนเนี่ยมันถึงต้องขั้นนำส่งตัวด่วนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะด่วนค่ะเพราะว่า เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คือตรงนั้นทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ มันจะหมุนอย่างเดียวเลยมันมันจะหยุดไม่ได้เลยมันจะหมุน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 ตลอดเวลาเราก็ลืมตาไม่ได้เลยค่ะ
อืม อ่า
เราก็ต้องหลับตาลงเพราะว่าเราลืมตามาแล้วมันก็จะมีอาการที่ บ้านมันหมุนตลอดเวลามันจะอ้วก ค่ะ
พี่น้อยเป็นอาการนี้มาหลายปีหรือยังคะ
สามปีแล้วค่ะ
สามปี
อาการแบบนี้สามปีแต่มันไม่ได้เป็นตลอดเวลาคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงไหนแต่รู้สึกว่ามันเป็นสามครั้งแล้ว
อ๋อ สามครั้งแล้วใช่ไหม
ที่เป็นหนักมากๆถึงเข้าโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ไปไปเข้าโรงพยาบาลมากี่ครั้ง
สามสามรอบแล้วค่ะ
อาการเข้าโรงพยาบาลนี่คือถึงนอนที่โรงพยาบาลเลยไหมคะ
ใช่นอนค่ะ
นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเลย
นอนคืนหนึ่งค่ะเขาก็รักษาตามอาการเขาก็ให้ยาแล้วกลับบ้าน
อ๋อ
แล้วเราก็รู้สึกว่าไปแล้วมันก็ยังทานยาก็ไม่ดีขึ้นนะคะก็มีอาการที่วูบบ่อยๆเหมือนเดิม
อ๋อ ค่ะ
เวลาเราไปทำงานก็ ก้มๆเงยๆใช่ไหมคะการทำงานก็คือตรวจงานแล้วเวลาเรามองลงมันก็
อ๋อ
รู้สึกว่ามัน วูบบ่อยค่ะ
ค่ะ
เป็นจนบางทีก็ได้หยุดงานนะคะมันทำต่อไม่ไหว
อ๋อ ค่ะ
เป็นในระยะสามปีแล้วเราก็หยุดงานบ่อยมาก คือมีอาการแบบนี้ทำงานไม่ได้หรอกค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มันจะวูบแล้วก็หน้ามืด ทำงานกับเขาก็เกรงใจคนข้างๆด้วยค่ะว่าเราเป็น
อ๋อ
โรคอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่น
ไม่สามารถบอกเขาได้ว่าเราเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ว่าใช่เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะสาเหตุเกี่ยวกับเลือดลมเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะค่ะ
อืมแต่ว่ามันเป็นบ่อยมากแล้วก็
จ้ะ บ่อยมากหายามาทานทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้มาเกือบสามปีแล้วทานมาหลายตัวแล้วไปโรงพยาบาลก็ไม่หายเราก็ต้องคือสั่งซื้อทันทีเลยค่ะ
ก่อนหน้านั้นทานมาหลายตัวหรือยังคะ
ใช่ค่ะทานมาเยอะมากมาย
อ๋อ
ที่เขาบอกว่าดีอะไรพี่น้อยก็สั่งมาทานหมดแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นก็เหมือนเดิมหน้าหน้าวูบเอเวียนหัวหน้ามืด
ไม่เห็นเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ตัดสินใจสั่งซื้อเซตไหนมาทานคะ
พี่น้อยตัดสินใจสั่งเซตหนึ่งเดือนมาทานเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วมันเห็นผลตั้งแต่เซตแรกเลยไหมคะ
เห็นผลตั้งแต่เซตแรกค่ะที่ทานภายในสองอาทิตย์รู้สึกได้ว่าอาการที่พี่น้อยหน้ามืดเวียนหัวมันก็หายไปค่ะมันดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
จากที่เราเคยเป็นปวดหัวก็ไม่มีแล้วค่ะมันก็ดีขึ้นมากเลย
อ๋อค่ะค่ะคือพี่น้อยตัดสินใจสั่งซื้อเซตหนึ่งเดือนมาทานแล้วก็ประมาณสองอาทิตย์ก็เริ่มสังเกตว่าตัวเองอาการดีขึ้นจากที่ว่าเคยหน้ามืดปวดหัวก็ดีขึ้นค่ะดีดีดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะพี่น้อย
ใช่ค่ะ หน้ามืดเวียนหัว ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะมั่นใจเลยว่าผลิตภัณฑ์
อ๋อ
เค โอ ดีมากมากเลยค่ะ
อ๋อมั่นใจเลยเนาะว่าเห็นผลลัพธ์กับผลิตภัณฑ์ เค โอ นี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เมื่อก่อนนี้นะคะพี่น้อยเคยมีอาการหน้ามืดวูบแล้วก็ปวดหัวบ่อยๆตอนนี้เวลาพี่น้อยลุกจากที่นอนนะคะมันก็จะไม่มีอาการตรงนั้นแล้วค่ะเมื่อก่อนลุกจากที่นอนมันก็จะวูบเราก็มานั่งสักพักหนึ่งก่อนใช่ไหมคะว่ามันจะวูบไหมแต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะคืออาการตรงนั้นมันหายไปเลยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วอาการที่เราเคยปวดหัวบ่อยๆก็ไม่ไม่มีแล้วนะคะ ก็คือดีขึ้นมากๆแล้วก็
อืม อืม
หลังจากที่ทานมาในระยะหนึ่งเดือนอาการที่พี่น้อยปวดหัววูบบ่อยๆแล้วก็หน้ามืด บ้านหมุนก็ไม่มีแล้วค่ะ
อืม
ก็คือ ดีมากๆเลยค่ะ
พี่น้อยครับเพราะว่าส่วนมากลูกค้าที่ดูนะคะหรือว่าที่มาเห็นคลิปอย่างเงี้ยเขาจะคิดว่าไปจ้างมาหรือว่าหน้าม้าอย่างเงี้ยอยากให้พี่น้อยบอกกับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้ค่ะ
อันนี้คือพี่น้อยบอกเลยนะคะว่าไม่มีการจ้างแน่นอนค่ะเพราะว่าพี่น้อยทานเองพี่น้อยเป็นเองพี่น้อยรู้สึกว่า คนที่มีอาการเหมือนพี่น้อยต้องเยอะมากๆค่ะอาการหน้ามืดเวียนหัวเพราะพี่น้อยไปโรงพยาบาลคุณหมอจะบอกว่าคนที่เป็นแบบนี้มีเยอะมากๆแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พี่น้อยก็อยากจะบอกต่อกับท่านผู้ชมนะคะว่า
อืม อืม อืม
ถ้าเรามีอาการแบบนี้เราอย่าปล่อยให้ลุกลาม
ค่ะ
ค่ะมันจะทำให้เราหน้ามืดวูบบางทีไม่มีคนอยู่ด้วยหัวก็จะฟาดพื้น ถ้าเราเป็นอย่างนั้นคือมันถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะก็อยากให้มาเปิดใจลองทานดูนะคะ
อืม ค่ะ โอ้
ค่ะ
เยี่ยมเลยนะคะ
จากที่แกเคยเคยบ่นว่าแกปวดหัวเวียนหัว
ค่ะ
แกก็ไม่ค่อยได้ยินแกบ่นแล้วคือหรือว่าเป็นยาตัวนี้ทำให้
อ๋อ
ให้แกหายก็แล้วก็ เราก็เฝ้าระวังเฝ้าแบบว่าเฝ้าดูอาการแกประมาณนั้นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออวันนี้ก็ทานมาหนึ่งเดือนแล้วอาการที่แกเคยบ่นก็ไม่มีตอนนี้
อ๋อการผลิตภัณฑ์ของเราตอนแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างปวดหัวเวียนหัวไหม
ไม่เป็นครับไม่ไปไม่ปวดครับ
ไม่เป็นไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ถือว่าหายหรือยังคะคุณตา
หายไปแล้วครับ
หายไปแล้วเนาะทุกวันนี้ตอนลุกขึ้นนี่ต้องจับดึงจับสาวไหม
แม่จับเขา
ไม่ได้จับแล้วเข้าห้องน้ำเองได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ทางญาติเขาก็โทรมา บอกว่าพ่อเนี่ยมีอาการหน้ามืดอะไรเวียนเวียนล้มบ่อยนะ แต่เราก็เป็นห่วงเขาแกอยู่คนเดียวก็รับขึ้นมา
อ๋อ อ๋ออยู่คนเดียวด้วยเนาะค่ะ
ใช่ก็มาเห็นอาการแกที่ที่แกมาเป็นที่ที่ที่กรุงเทพไปแหละคือตอนนั้นแกล้มล้มเข้าโรงพยาบาลเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แกแกเวียนหัวแกก็บ่นแกเวียนเวียนหน้ามืด แกบอกขนาดนี้ครับก็เลย
อ๋อก็ พี่ทองพัดก็เลยพาคุณพ่อมาจากต่างจังหวัดมาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เห็นว่าตอนนั้นน่ะ คุณพ่อถึงอาการวูบล้ม
ล้มหัวฟาดพื้น
หัวฟาดพื้นอยากให้เล่าตรงนั้นนะคะ
คือแกวันนั้นผมก็ทำงานออกกะมานั่นแหละแกแกนั่งอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
คืออาการแบบนี้แกจะเป็นบ่อย เราเป็นบ่อยเราเราก็คิดว่าแกเป็นที่
ค่ะ
เป็นที่เลือดลมแกไม่ดีหรือเปล่าเราก็พยายามหาอะไรมาให้แกทาน
อ๋อ
ยาอะไรที่ดีก็ก็ซื้อทานครับแต่มันก็ไม่หาย
อ๋อ ค่ะ
ไปไปหาคุณหมอก็ได้ยามาก็กินยามาเหมือนกันแต่ก็ไม่หาย
ไม่หาย
คือคือเป็นแค่ยาบำรุงเข้ามาก็เกี่ยวเลือดเลือดเลยคือต้องไปไปบ่อยๆนะไปโรงพยาบาล
อ๋อ ยาบำรุงเลือด ยาบำรุงประสาทประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นแหละที่ที่ได้มา ตอนนี้แกแกแกมาล้มล้มหนัก
ส่วน
ผมออกกะมาก็ไม่รู้ว่าแกแกเสียงดังหน้าบ้านนี่แหละผมก็อยู่ข้างใน
อ๋อ
นอนหลับ
ค่ะ
ลุกลุกออกมาดูอีกทีหนึ่งแกก็เลือดก็นอนโรงพยาบาลยาวเลยตอนนั้นนะหนักเลยตอนนี้อาการเจอ
อ๋อ
แกดีขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ รู้สึกว่าตอนที่พี่ธมรบอกว่าแกออกมาจากโรงพยาบาลนี่มีอาการอะไรนั้นหลงหลงลืมลืมๆด้วย
ใช่หลงลืมด้วยหลงลืมด้วยแล้วก็
ค่ะ
แบบที่ว่าแกจะ อาการเวียนหัวแกก็จะมาบ่อยประมาณนี้ครับ
อ๋อ อาการ หน้ามืดวูบของแกก็ยังมีอาการอยู่ใช่ไหมคะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ
มีครับมี มี
แล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ เนี่ยไปได้ไปสั่งซื้อสินค้าอะไรอย่างอื่นมาให้แกทานบ้างไหมคะ
ก็ซื้อนะซื้อซื้อตามอ่าในโฆษณาเขามั่งอะไรมั่งที่ว่าดีๆนี่แหละ
อ่า
ว่าเกี่ยวกับบำรุงเลือดบำรุงสมองก็เราก็ซื้อมา มาให้แกทาน
อ๋อ แล้ว
อืมก็ยังไม่ดีขึ้นแกยังแกยังวินเวียนอยู่ก็เลยไปเจออันนี้ในใน
ไม่ดีขึ้นเนาะ ค่ะ
YouTube ก็เลยลองก็เลยโทรโทรเข้าไปปรึกษาดูแล้วก็ถ่ายรูปไป
ค่ะ
ถ่ายรูปส่งไปให้ให้ก็รู้ว่าลักษณะพ่อ
ค่ะ
แกเป็น
อ๋อ
ลักษณะอย่างนี้แกผอมมากเมื่อก่อนแกเวียนแล้วกินข้าวไม่ได้แกเวียน
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็ก็จะมีรูปของคุณตาอยู่เนาะที่ว่าคุณพี่โทรเข้าอ่าที่ว่าส่งรูปมาให้ดูนะคะ ว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็คุณคุณตามี มีแบบไหนบ้างนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้คือรูปของคุณตาเองนะคะ เนี่ยจะซูมให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าก่อนที่อันนี้คือก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอของเราเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่แกผอมดำมาก
ค่ะ คือผอมโซมากนะคะ ตอนที่โทรเข้าไปปรึกษาน่ะ คุณพี่อ่าคุณพี่ทองพัฒน์น่ะตัดสินใจสั่งซื้อมากี่ชุดคะ
ชุดหนึ่งครับหนึ่งเดือน
อืม
หนึ่งเดือน
เห็นผลในเซตนั้นเลยไหมคะ
ก็ แกทานไปประมาณสิบวันมั้งสิบกว่าสิบสิบกว่าสิบสิบสิบขึ้นวันสิบวันขึ้นนี่แหละ เออจากที่แกเคยเคยบ่นว่าแกปวดหัวเวียนหัว
อ๋อ
เออแกก็ไม่ค่อยได้ยินแกบ่นละคือหรือว่าเป็นยาตัวนี้ทำให้
ค่ะ อ๋อ
ให้แกหายก็แล้วก็ เราก็เฝ้าระวังเฝ้าแบบว่าเฝ้าดูอาการแกประมาณนั้นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออวันนี้ก็ทานมาหนึ่งเดือนแล้วอาการที่แกเคยบ่นก็ไม่มีตอนนี้
อ๋อไม่ไม่บ่นคือ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าอีกนิดนึงว่าหลังจากทานผลิตภัณฑ์ เค โอ เนี่ยมันเริ่มเห็นผลดีขึ้นประมาณสิบวันนะคะดีขึ้นยังไงนะพี่ทองพัด
คือเราไม่ได้ทานเองเนาะพ่อทานเนาะเรารู้จักดูอาการแกที่
อืม
ที่แกเคยว่าแกจะเป็นเวียนหัวหน้ามืด
ค่ะ
บ้านหมุนอะไรก็แกนั่นแหละอืม
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยบ่นแกไม่บ่นแล้วเราก็เลยเออหรือว่ามัน จะทำให้แกดีขึ้นเราก็เราก็สังเกตมาไงอันนี้อันนี้ทานครบหนึ่งเดือนก็ยังไม่มีอาการแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเลยนะคะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราตอบโจทย์อาการหน้ามืดเวียนหัวของคุณพ่อของพี่ทองพัดได้ดีขนาดนี้นะคะค่ะคุณพี่ทองพัดอาการที่คุณพ่อของคุณพี่เป็นอย่างเงี้ยมีอาการเวียนหัวหน้ามืดประจำอย่างเงี้ยมันมีผลต่อกิจวัตรประจำวันหรือว่าการใช้ชีวิตในครอบครัวของพี่ยังไงเล่านิดนึง
มีมีมากครับมีมากเลยครับมีมาก คือตอนที่แกเป็นอาการเวียนหัวเนี่ยผมต้องให้แฟนออกจากงาน
อ๋อค่ะ
เพื่อเพื่อดูแลแกเพราะว่าปล่อยแกอยู่ไม่ได้คนเดียว
เพื่อมาดูแล อืมค่ะ
อยู่ไม่ได้เราก็คิดว่าเออยังไงเราก็ต้องดูแลแก ผมก็เลยให้แฟนมาถ้าผมเจอตัวนี้ก่อนอาจจะไม่ได้ออกมาก็ได้แฟนผม
อ๋อค่ะ คุณโอ้โหถือว่าเป็นมีผลกับครอบครัวของพี่ทองพัดก่อต่อค่าใช้จ่ายมากๆเลยนะคะเพราะว่าโรคอาการมืดหน้าวูบเนี่ยหน้ามืดวูบเนี่ยมันอยู่คนเดียวไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะว่าถ้าเข้าห้องน้ำอย่างนี้อาจจะวูบล้มไป
ครับ
แล้วคุณตาเนี่ยก็ถึงขั้นล้มหัวฟาดพื้นถึงเข้านอนโรงพยาบาลยาวเลยใช่ไหมคะ
ครับ
คุณพี่ทองพัดก็หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจให้ภรรยาของคุณพี่ออกออกจากงานประจำมาดูแล
ออกมาดูแลแก ใช่
ค่ะถือว่ามีผลแบบขนาดไหนต่อค่าใช้จ่ายพี่ทองพัด
ครึ่งก็ครึ่งเลยนะครับจากที่คุณเคยใช่จากคุณเคยได้คุณเหลือครึ่งหนึ่งนะ
รายได้หายไปครึ่งต่อครึ่ง อืมค่ะ
ครับผม
ถือถือว่ามีผลกระทบต่อรายได้
ครึ่งหนึ่งเลยครับก็คืออันนี้กระทบมากกระทบมาก
กระทบมากด้วยนะคะ
แต่ยิ่ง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 ใครที่ที่ที่เป็นในอย่างอยู่วัยทำงานผมว่าแนะนำเลยให้ทานเลยครับ
อืม
ปวดหัวมึนหัว เหมือนจะวูบอะค่ะอาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะแล้วก็ทีนี้มีคนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่า เค โอ ค่ะก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณสองกล่องนะคะแล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณหนึ่งกล่องแรกนะคะก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่า มันดีขึ้นค่ะดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งกล่องแรกนะคะทานวันละสองแคปซูลค่ะเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นอาการปวดหัวเวียนหัวอาการวูบคันตามเนื้อเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะมัน
ประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเรา
อืม
เพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเรียกค่ะ อืม ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ มั่นใจมาก ประทับใจมาก ก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆ ใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็มสิบนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้ผลิตภัณฑ์ เค โอ เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็มสิบไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย ก่อนทานนะคะ คุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
อ่า ก่อนทานนะคะ จะมีอาการ เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบแล้วก็เวลาเราเดินอ่ะมันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะจะมึนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
อืม ค่ะ ก็คือมีอาการเวียนหัววูบแล้วก็โคลงเคง
ใช่ โคลงเคงอะค่ะ
ค่ะ แล้ว
การกินยาบำรุง
ค่ะ
กินยาพวกนี้เราต้อง search หาข้อมูล
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตให้ให้ให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่และร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนค่ะเพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณหกเดือนกว่าค่ะ
อืม โอ้โฮ เรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่มั่นใจแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ เค โอ มาฟื้นฟูนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ทานไปแล้วอะค่ะ เห็นผลตั้งแต่ เอ่อ เม็ดที่เท่าไหร่คะ
ตั้งแต่เม็ดเม็ดเม็ดที่สิบค่ะ
เม็ดที่สิบนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้โห หนึ่งกล่องมันมีสามสิบเม็ดนะคะ พี่แสงเพชรนะคะ ทานเพียงแค่สิบเม็ดก็คือทานวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบวันรู้เรื่อง
สิบวันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะมันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ เออ ดีอาการดีขึ้นอย่าง อย่างต่อเนื่อง
ใช่อาการดีขึ้นค่ะ
อืม แล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะ
หนึ่งปีนะคะ เป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะ มีอาการหนึ่งปีนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้เพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองนะคะ อาการดีขึ้นเรื่อยๆ คุณพี่ก็สั่งต่อเนื่อง
ใช่สั่งต่อเนื่องค่ะ
เนาะ ใช่ค่ะ เอ่อ แล้วถ้าถามความประทับใจอะคะ ในผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ พี่แสงเพชรประทับใจกับผลิตภัณฑ์ เค โอ มากน้อยแค่ไหนคะ
ประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเราเพราะว่าในการเราใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อืม อ๋อเรียกค่ะ อืม ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ มั่นใจมาก ประทับใจมาก ก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆ ใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็มสิบนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้ผลิตภัณฑ์ เค โอ เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็มสิบไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ
อืม นี่นะคะ เสียงจากผู้ใช้จริงก็ confirm แล้วนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ วูบบ่อยโลหิตจางนะคะ ก็ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ เค โอ ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงอ่ะ วันนี้ไม่แค่นั้นนะคะ ไม่เพียงมา confirm ว่าทานจริงเห็นผลจริง วันนี้จะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะเป็นการให้ความมั่นใจนะคะว่าทานจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะจะทานให้ดูด้วยค่ะ
เดี๋ยวเรามาค่ะ ตอนนี้นะคะ ไม่เพียงแค่มา confirm นะคะ มายืนยันว่าสินค้า เค โอ ดีจริงๆ ตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะ คือ
ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ พี่แสงเพชรแกะเลยค่ะ พี่แสงเพชรแกะมาแล้วนะคะ
เตรียมแล้วค่ะ
ในหนึ่งกล่องจะมีกี่เม็ดคะ
สามสิบเม็ดค่ะ
สามสิบ เม็ดหนึ่งกล่องผลิตภัณฑ์ เค โอ หนึ่งกล่องมีสามสิบ เม็ดนะคะ ก็บรรจุใส่แผงแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดสีอะไรคะ
เม็ดสีแดงค่ะ
เป็นเม็ดสีแดงแบบเป็นเม็ดสีแดงนะคะ นี่นะคะ เป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะ มีถุงพลาสติกซีลอย่างแน่นหนานะคะ นี่เราแกะกล่องสดๆให้ดูกันเลย นี่ นะคะ เดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะ จะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงอ่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ อืมทานง่ายนี่นะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะ นี่เพียงแค่นะคะบำรุงนะคะ วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองนะคะ อาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทำงานได้นะคะ
ไม่เวียนหัวแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วช่วงที่ทำงานอยู่อะคะช่วงที่เราแบบมีอาการวูบมันใช้ชีวิตลำบากไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึง
อ่าช่วงที่ยังไม่ได้ทาน เค โอ นะคะมันเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลำบากลำบากมากลำบากจริงๆ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราต้องระวังทุกทุกทุกวิถีก้าวที่เราทำงานของเรา
อืม ค่ะ
จ้ะแล้วก็มันก็จะกังวลหลายๆอย่าง
อือฮึ ค่ะ
การลุกการเดิน
อือฮึ
มันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้แต่พอมาทาน
อ่าฮะ
เค โอแล้วอาการมันดีขึ้น
ค่ะ
มันสามารถใช้ชีวิตปกติประจำวันของเราได้ค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ทานจริงๆค่ะ
ค่ะนี่นะคะ เป็นการยืนยันนะคะ กินจริงเห็นผลจริงนะคะ เดี๋ยวให้พี่แสงเพชรนะคะ บอกกับท่านผู้ชมอีกนิดนึงว่าใครที่มีอาการอย่างพี่แสงเพชรให้ทานเลยค่ะ สร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่ เกิดมาแล้วนะคะให้คุณเปิดใจทาน เค โอ ในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะเพราะว่ามันสามารถที่ช่วยเราในการดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้น และมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้า
อืม
เราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้มาทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราค่ะ
โอ้